สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสำเภาเข็มเพชร เป็นประธานกลุ่มทำไม้ฝาดบ้านแสนตอหมู่ 11 ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ก็ได้สร้างทำกลุ่มกันมาได้ 5-6 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าทุนน้อยเลยก็มีการขยับขยายของบของบทบาทสตรีมาเสริม ก็ได้ผลดีค่ะ ชาวบ้านก็มีงานมีการทำจาก 5-6 คนก็ขยายไป 20 กว่าคนตอนนี้ ก็ได้โอกาสดีที่ได้รับมาเราก็ดีใจนะ เพราะเราจะทำต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าชาวบ้านก็มีงานทำ ก็ทุกคนก็มาเข้าสู่สูงวัยหมดแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็ทำไปจนฝ่าเราจะทำไม่ไหว หรือว่ามีคนอื่นมาสานต่อก็โอเค ก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะ ก็มีคนเขาแนะนำว่าของกองทุนบทบาทสตรีคณะเขามีเป็นคณะให้กู้ยืม แล้วเราก็ไปติดต่อก็ได้มาค่ะ ได้มา ตอนนี้ก็ส่งก็จะเป็นงวดสุดท้ายแล้วค่ะ จะหมดแล้ว ก็จะขอกู้ไปเรื่อยๆก่อน เพราะตอนนี้กลุ่มยังไม่เข้มแข็ง จนฝ่าเราจะเข้มแข็งดี ตอนนี้เราก็ขยับขยาย จากที่เราซื้อทีละ 500 โลก็กลายเป็น 1,000 โล 2,000 โล ตอนนี้เราก็แล้วเราก็พออยู่ได้ มีรายได้กันเดือนนึงก็เฉลี่ยแล้วก็วันเดือนละ 3,000 4,000 สำหรับผู้สูงอายุ ก็เนี่ยด้านหลังเนี่ย <laughs> ทั้งนั้นนะคะ แล้วรวมตัวประธานด้วยก็เหมือนกันต้องทำเหมือนกัน จะได้ไม่รบกวนลูกหลานก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งค่ะ ราคาก็เป็นตามอัตราค่ะ ถ้ามัดเล็กก็มี 250 มัดใหญ่ 300 ก็เป็นราคาทั่วไปปกติที่เราส่งพ่อค้าอยู่ได้เราอยู่ได้ ก็มีตอนนี้เราก็มีตลาดเยอะจากที่ว่าเราก็พยายามทำของเราเนี่ยให้ดีขึ้น คือให้มีคุณภาพ จากที่ว่าเราต้องคอยตรวจคอยเช็คให้คุณภาพให้ได้คงที่ ตอนนี้ก็โอเคก็ทุกอย่างก็ลงตัวนะคะ เพราะว่าทุกคนก็เก่งทำได้ทุกคน ตอนนี้ก็ไปขายตลาดประชารัฐสุโขทัยแล้วก็ตลาดนัดใกล้เคียง แล้วก็สถานที่เราก็จะมีเป็นที่ส่งค่ะ ตลาดพิษณุโลก แล้วก็เปิดตลาดอยู่เป็นห้างเป็น ร้านค้าย่อยก็หลายหลายร้านนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็สุโขทัยก็สองจังหวัดเนี่ยค่ะ คือไม่ได้ไปทางไหนหรอกแล้ว ก็โอเคอยู่ วัสดุก็คือดอก ไม้ เชือก ลวด ที่เราต้องการแล้วก็ด้ามพลาสติก ด้ามไม้ก็เป็นด้ามไม้ลวก แต่เราก็ต้องสั่งเยอะๆ ถ้าสั่งน้อยมันก็จะแพง ถ้าสั่งเยอะมันก็จะถูกลง แล้วก็ ต้นทุนต่ำกำไรก็พออยู่กันได้ ถ้าต้นทุนสูงก็มันก็กำไรน้อย มันก็เดินลำบาก ที่เราส่งได้ทุกวันนี้เพราะว่าเราสั่งของที่เยอะๆ ต้นทุนมันถูก พอต้นทุนถูกเราก็อยู่กันได้ คนทำอยู่ได้ คนขายอยู่ได้ ก็ คนที่รับไปก็อยู่ได้ แล้วก็เขาก็จะ แบบว่าไงเขาขายถูกได้ของมันก็จะไปไหลลื่นไปเรื่อย ตอนนี้เราก็กลุ่มของเราก็ได้เข้าโอท็อปเป็นโอท็อปเข้ากับอำเภอ เมือง ได้เข้าไปแล้วลงทะเบียนไปแล้วค่ะตอนนี้ เราก็หวังว่าสักวันหนึ่งอาจจะได้สัก2-3 ดาว เอามาติด เอามาโชว์เผื่อว่าเราจะได้ โอ้ยเราก็ยังได้3 ดาว2 ดาวนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ของเราก็จะมีแบบคนรู้จักขึ้นนะคะ เราก็ดีใจนะที่มีตรงนี้มาให้เรามันโชว์ได้ค่ะ ถ้าเราได้ดาวขึ้นมาสัก2ไม่ต้องมากอะ2 <laughs> ถ้า3เราก็พอแล้วไม่ต้องเอาถึง5ก็ขอขอบคุณบทบาทสตรี ที่ให้ทุนเรามาทำให้สมาชิกในกลุ่มมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นขอขอบคุณค่ะ